ปกติหาสาวไง
ปกติไม่ต้องหาผมรวยอยู่แล้วครับผมเคยเปย์สาวเป็นแสนๆนะพี่
รวยแค่ไหน จริงเหรอ แล้วเคยเจอสาวที่แปลกๆที่ไหนบ้างปะ
เคยเจอที่แปลกคนหนึ่งคือในเกมครับเสียงเขาแบบน่ารักมากพี่เสียงน่ารักก็เลยคุยกันเพลินทีนี้คือถ้าพี่ได้ยินนะพี่ก็หลงเหมือนผมหลงมากแบบเปย์หมดเป็นแสนๆอ่ะ
เปย์สาวในเกมเป็นแสน
ใช่คนนี้แหละที่ผมเปย์คนแรก
เคยเจอกันยัง
พอได้เจอตัวจริงอ่ะแบบไม่ตรงปกเลยพี่แบบเจอตัวจริงมานั่งกัดเล็บอยู่อ่ะ
ก็เลยไม่เอาแล้ว
เทเลยครับหลังจากเดทนั้นเป็นไปได้ไงกัดเล็บคนกัดเล็บตัวจริงอ่ะ
แล้วคิดยังไงที่แบบจ่ายไปเป็นแสนแล้วเขามานั่งกัดเล็บ
ไม่คุ้มเลยครับทีนี้โหเลยพอแล้วกับสาวออนไลน์
เฮ้ยแต่ว่าอยากลองแนะนำเกมหนึ่งเป็นเกมมือถือออนไลน์แหละชื่อเกม GhostStory คือเขามีระบบให้แบบลองไปจีบกับคู่รักดูก่อนแล้วเราไปลองทำกิจกรรมกับคนที่เขา match ให้เราได้ด้วยจะได้ลองก่อนไงว่าเขาเป็นไงบ้างว่ากัดเล็บหรือไม่กัด
ดีครับผม
ก็ไปลองดูหน่อย
เกมแบบมือถือครับ
ใช่ลองสักหน่อยไหมอีกสัก
ได้ครับผมโหลดได้ที่ไหนครับ
สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้งในมือถือและ พี ซี ครับ พี่แนะนำน้องลงมาค้นหารักแท้ได้ในเกม GhostStory โหลดเลย ดาวน์โหลดเกมเพื่อรับไอเทมและของรางวัลถ้าเราเจอคุณ
อย่าไปเปย์เขาจนหมดตัวอีกละ
ทำได้ไงได้ครับเงินผมมันเหลือพี่
งั้นเอาเลยครับเดี๋ยวไปเปย์สาวใน GhostStory ต่อ
โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับ